สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาสอนเรื่องระบบแรงและก็โมเมนต์เนาะ ประกอบด้วย สาม แรงและก็ หนึ่ง คู่ควบ เราจะกำหนดแกน x y ไว้ที่จุด A แล้วก็ยุบรวม แรงลัพธ์ทั้งหมดให้เหลือแค่แรงเดียวเท่านั้น โจทย์ให้หาขนาดแรงลัพธ์แล้วก็ระบบจะตัดแกน x ที่จุดไหน เริ่มโดยมันจะมี สาม แรงแล้วก็ หนึ่ง คู่ควบ เราจะสามารถย้ายแรง สามร้อย เนี่ยไปไว้ที่จุด A ได้เลย เพราะว่ามันผ่านเนาะ เห็นว่ามันผ่านจุด A เราสามารถย้ายได้เลย อ่ะ ว่าจุด A ก่อนละกัน นี่คือจุด A นะ อ่ะ จุด นี่คือจุด A นะ ก็จะมีแรง หนึ่งร้อย เนาะ แล้วก็แรง สามร้อย ที่บอกว่ามันสามารถย้ายไปไว้ที่จุด A ได้เลย เพราะว่ามันแรงมันผ่านจุด A พอดี ก็จะเป็นแบบนี้ สามร้อย แล้วจะมีแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งเราจะย้ายแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ไง ก็คือเราใช้แรงคู่ควบเข้ามาช่วยในการย้ายแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ซึ่งเราจะสร้าง แรงคู่ควบขึ้นมาก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้ แล้วก็เป็นลบอีกด้านหนึ่ง ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งแรงมันก็คือย้ายตรงนี้นะ มันขนานกัน มองให้มันขนานกันเนาะ แล้วก็เอ่ออันนี้ก็จะสามารถกลายเป็นแรงคู่ควบได้ แล้วก็มีระยะ d เป็น ระยะนี้นั่นเอง เราก็จะได้แรง หนึ่งร้อยห้าสิบ มาอยู่ตรงจุด A ละ แต่ยังไม่รู้มุมของ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ อันนี้ สามสิบ อ่ะ มุมของ หนึ่งร้อยห้าสิบ เกิดจากแบบนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตัน อันนี้ตั้งฉากกับด้านนี้นะ ด้านนี้มันก็เป็นแบบสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ นี่เป็น สาม สี่ ห้า แปลว่าด้านนี้เนี่ยเป็น ห้า นั่นเอง อ่ะ นี้กำหนดให้เป็นเซตา แปลว่าอันนี้ก็ต้องเซตา แต่อันนี้ก็เป็น เก้าสิบ ลบเซตา อันนี้ตั้งฉากกัน นี่แปลว่านี้เป็นเซตา เรารู้ละ อันนี้คือมุมเซตานั่นเอง เราก็จะแตกแรง เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ เอฟ วาย ที่จุด A นะ เริ่ม x f ก่อน เอฟ เอ็กซ์ ก็เท่ากับ ก็จะมี อันนี้ก็แตกเข้านี้ อันนี้ก็แตกเข้านี้ นี่ข้อนี้ก็จะเป็นสามร้อยลบกับเพราะมันตรงข้ามกับแกน x เนาะ เราให้ บวก x บวก เป็นสามร้อยเป็นหนึ่งร้อย cos สามสิบ ลบหนึ่งร้อยห้าสิบ sin เซตา sin เซตา ก็เป็นสามร้อยลบหนึ่งร้อย cos สามสิบลบหนึ่งร้อยห้าสิบคูณกับ sin เซตาก็คือข้าม ฉาก ก็คือสี่ส่วนห้านั่นเองจะเท่ากับ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ เก้า สิบสามจุด สามเก้าเจ็ด หรือประมาณ เก้าสิบสามจุดสี่ศูนย์ นิวตัน แล้วก็ เอฟ วาย จะเท่ากับแล้วแต่เข้า เอฟ วาย เนาะแบบนี้ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ cos เซตา แล้วก็ลบกับหนึ่งร้อย sin สามสิบ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ cos ก็คือ ชิด ฉาก สามส่วนห้า ลบกับ sin จะเท่ากับ เอฟ วาย เอฟ วาย เท่ากับ สี่สิบ นิวตัน ฉะนั้นแรงลัพธ์ ที่ได้ก็คือ อาร์ เอ เนาะเท่ากับ square root เอฟ เอ็กซ์ สอง เอฟ วาย สอง เก้าสิบสามจุดสามเก้าเจ็ด สี่สิบ สองเท่ากับ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดหกศูนย์สองนิวตัน อาร์ เอ นี่คือเราได้คำตอบก้อนที่หนึ่งแล้วนะ ขนาดของมัน อือฮึ ทีนี้เราก็จะหาโมเมนต์รวมเนาะ ชื่อโมเมนต์ A เนาะ ซึ่งในระบบก็จะมีสองโมเมนต์ก็คือ แปดสิบ แล้วก็โมเมนต์ที่ได้เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ระยะ D เท่านี้เนาะ ก็จะเป็น แปดสิบ อ่ะ เราจะกำหนดก่อนหน้านั้นก็คือเราเดี๋ยวจะกำหนดให้ว่าตามเข็มเนี่ยเป็นบวก แล้วก็ทวนเข็มเป็นแบบลบนั่นเอง เพราะฉะนั้น แปดสิบ เป็นแบบตามเข็มก็เลยเป็นค่าบวกเนาะ ลบกับอันนี้จะเห็นได้ว่าเป็นแบบทวนเข็มนั่นเอง ก็เลยเป็นลบเนาะ ลบหนึ่งร้อยห้าสิบ ศูนย์จุดสองห้า แปลงหน่วยด้วยนะ อันนี้เป็นมิลลิเมตร เราแปลงเป็นเมตร เอ็ม เอ จะเท่ากับ สี่สิบสองจุดห้า นิวตันเมตร แบบตามเข็มนั่นเอง ทีนี้เราจะหาจุดตัดแกน x ซึ่งเราต้อง พอตอนนี้ก็คือจุด A เนี่ย มีแรง อาร์ เอ เอฟ วาย เอฟ เอ็กซ์ และก็โมเมนต์ A เนาะ ซึ่งโจทย์ข้อนี้เนาะ ก็คือเขาต้องการให้รวมเหลือแค่แรงเดียว ซึ่งในโจทย์นี้มี อาร์ เอ แล้วก็ เอ็ม เอ เราก็จะรวมแรงสองแรงนี้ให้เหลือแค่แรงเดียวเนาะ อ่ะ ขั้นแรกก็คือวาดวาดแกนก่อน x แล้วก็ y x เนาะ อันนี้ y ซึ่งแรง อาร์ เอ อยู่ตรงนี้นะ อาร์ เอ อ่ะ แล้วก็โมเมนต์ เอ็ม เอ ซึ่งเราต้องการให้เหลือแค่แรงเดียว แปลว่าเราต้องทำให้ เอ็ม เอ มันเหลือศูนย์เนาะ ซึ่งตอนนี้ เอ็ม เอ มันเป็นแบบตามเข็มเนาะ ฉะนั้นเราต้องสร้างแรงคู่ควบที่เป็นแบบทวนเข็มเพื่อมาหักล้าง เอ็ม เอ ให้มันเหลือศูนย์ เราจะทำให้มันเกิดแรงคู่ควบแบบทวนเข็มได้ไงเนาะ เราก็ต้องย้ายแรง อาร์ เอ ไปซ้ายหรือขวา ก็คือแล้วแต่โจทย์ อืม แต่ซึ่งโจทย์ข้อนี้เนี่ย เราจะย้ายแรง อาร์ เอ เพื่อไปทางซ้ายเพื่อให้เกิดแรงคู่ควบแบบทวนเข็มเนาะ เพื่อหักล้าง เอ็ม เอ ได้ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นสร้าง อาร์ เอ แล้วก็ลบ อาร์ เอ ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ อาร์ เอ ซึ่งระยะนี้ก็จะเป็นระยะ x ที่เราหา ซึ่งมันจะเป็นจุดตัดแกน x ของแรง อาร์ เอ โอเคไหม แต่ด้วยที่ว่า เอ่อ อะไรอ่ะ สูตรเนาะ มันคือ m เท่ากับ f d เนาะ มันต้องแรงต้องตั้งฉากกับระยะทางเนาะ ก็คือระยะ x เนาะ ซึ่งแรงอะไรที่มันจะตั้งฉากกับแกน x ได้ ซึ่งก็จะมีแค่แรง เอฟ วาย ใช่ไหม เราจะใช้แค่แรง เอฟ วาย นั่นแหละในการหา โอเคปะ แล้วก็จะแตกแรง นี่นะ แตกแรง Fy แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลบ Fy นี่เป็น Fx นี่เป็นลบ Fx นะ แล้วก็ Fy Fx ซึ่งเราจะใช้แค่ Fy เพราะว่ามันตั้งฉากกับระยะ x เนาะ ก็คืออ่าเราจะจุด Fy เนี่ยจะอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็เส้นที่จะสร้างแรงคู่ควบก็คือเส้นนี้ Fy ระยะ x แล้วก็ Fy ที่ติดลบเนาะ อันนี้จะสร้างแรงคู่ควบได้ ซึ่งมันจะสร้างแบบทวนเข็มเนาะ เห็นปะทวนเข็ม เห็นปะทวนเข็มนะ อ่ะ ทวนเข็มขนาดเท่าไหร่ ซึ่งก็ต้องขนาดเท่ากับ เอ็ม เอ นั่นเอง เอ็ม เอ ก็คือ สี่สิบสองจุดห้า แปลว่าโมเมนต์ก็ต้องเท่ากับลบ สี่สิบสองจุดห้า ซึ่งก็จะเป็นแบบทวนเข็มเนาะ ก็คือบอกด้วยสัญลักษณ์ลบอยู่แล้ว อ่ะ ซึ่ง F คือ F อะไร Fy D ก็คือระยะ x เนาะ อ่ะฮะ Fy ก็คือ สี่สิบ เนาะ แล้วก็มาส่วนได้เลย สี่สิบ เท่ากับ x ซึ่ง x ก็เท่ากับลบ หนึ่งจุดหกสองห้า เมตรนะ หรือประมาณลบ หนึ่งจุดศูนย์หกสาม เมตรใช่ปะอ่ะก็จะได้ระยะ x มาละ ลบ หนึ่งจุดศูนย์หกสาม เมตร ก็คือ อาร์ เอ ตัดแกน x ที่ลบ หนึ่งจุดศูนย์หกสาม โอเคปะอ่ะ อันนี้ก็คือคำตอบ อือฮึอืมคำตอบ ข้อนี้ก็ประมาณนี้แหละ ขอบคุณครับ